จังหวัดหนองคาย อัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถ ชาวหนองคายและพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศ ร่วมอัญเชิญหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ลงจากพระอุโบสถวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง แห่รอบพระอุโบสถสามรอบ ก่อนจะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนแท่นปะรำพิธี ในพระพลาหลวงพ่อพระใส หน้าพระอุโบสถ เพื่อเปิดให้ประชาชนได้สรงน้ำและบำเพ็ญกุศล ซึ่งการจัดกิจกรรมทุกอย่างมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด และมีการตัดและปรับกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสม เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้า นาที ที่วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย พระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย รักษาการเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมข้าราชการทุกหมู่เหล่า พ่อค้าประชาชนชาวหนองคาย ประกอบพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวหนองคาย ออกจากพระอุโบสถวัดโพธิ์ชัย ซึ่งมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ทั้งการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธี การคัดกรองวัดอุณหภูมิ บริการเจลล้างมือ และมีการตัดและปรับกิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสม ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกติในแต่ละปี จะมีชาวหนองคาย ชาวลาว และพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศ มาร่วมพิธีอัญเชิญนับหมื่นคน พิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถที่จัดขึ้นในปีนี้ เป็นกิจกรรมสำคัญของงานเทศกาลตรุษสงกรานต์และสมโภชสรงน้ำหลวงพ่อพระใสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดโพธิ์ชัยได้ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคายและจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น โดยได้มีการปรับรูปแบบพิธีอัญเชิญให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ที่กำลังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คือมีการกำหนดจำนวนคนที่ร่วมอัญเชิญ ทั้งคนที่หามและผู้ที่เข้าร่วมพิธีอัญเชิญ หลังอัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถแล้ว ก็จัดรูปขบวนแห่รอบพระอุโบสถจำนวนสามรอบ ผู้ที่อยู่ในขบวนแห่ประกอบด้วยองค์หลวงพ่อพระใส พระเถระผู้ใหญ่ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุที่กำหนดไว้เท่านั้น ไม่มีขบวนกลองยาวและนางรำ และไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าไปร่วมในขบวนแห่ ไม่มีการสาดน้ำ แต่มีการกำหนดจุดให้ประชาชนอยู่และร่วมกันสวดมนต์ ขณะที่กำลังแห่หลวงพ่อพระใสรอบพระอุโบสถ หลังขบวนแห่หลวงพ่อพระใสครบสามรอบ ปีนี้ไม่มีขบวนแห่หลวงพ่อพระใสรอบเมือง จึงได้อัญเชิญหลวงพ่อพระใสขึ้นประดิษฐานบนแท่นปะรำพิธี ในพระพลาหลวงพ่อพระใสหน้าพระอุโบสถ เพื่อเปิดให้ประชาชนได้สรงน้ำและบำเพ็ญกุศล ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะประกอบพิธีอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถเช่นเดิม ในเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหลังขบวนแห่หลวงพ่อพระใสครบสามรอบแล้ว ก็ได้มีขบวนคณะญาติธรรม ขบวนพระเจ้าชัยเชษฐา พร้อมพระนางสุข พระนางเสริมและพระนางใส และขบวนนางสังขาร หรือนางสงกรานต์แบบล้านช้าง ที่จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย ร่วมกับคณะครูนาฏศิลป์แกนนำจังหวัดหนองคาย และชมรมนาฏศิลป์หนองคาย แห่รอบพระอุโบสถเป็นการปิดท้ายอีกด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน